หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ กลับกันมาในปืนซีซั่น1กัน ยังอยู่กับปืนใน Battle Pass เหลือแค่ sniper ปืนเดียวแล้วก็คือ XRK Stalker หรือชื่อจริงมันคือ CDX-50 เอาโดยรวมมันเป็นสไนที่ผมมองว่ามันดู balance สุดในบรรดา sniper Modern Warfare 3 ทุกปืนและมันไม่ได้แบบว่ามีอะไรขาดไปหรือมันไม่ได้มีอะไรเกิน One Shot One Kill Zone ของปืนเนี่ย เริ่มต้นมันอยู่ที่ช่วงตัวขึ้นไป ถ้าเลย 47 เมตร และยิงช่วงท้องเนี่ยก็คือนัดเดียวไม่ตาย Fire rate ปืนนี้จริงๆ ถ้าดูใน stat มันจะขึ้นว่า fire rate มัน 50 ใช่ไหม จริงๆ ไม่ใช่ ไม่ตรงปก เพราะ fire rate ที่แท้จริงของปืนนี้คือ 39 round per minute ซึ่งห่างจาก KATT AMR แค่ 6 round per minute เท่านั้น เอาจริงถ้าดูเผินๆก็เหมือนจะพอๆกันอะ <laughs> ปืนนี้มัน Rechambering Speed เร็วกว่า ถึงมันจะยิงช้าพอๆกับ KATT AMR แต่ยังดีหน่อยที่เรื่อง One Shot One Kill Zone มันได้เปรียบกว่าพวก Longbow กับ KV Inhibitor ที่มันต้องยิงอกขึ้นไปในช่วงแรกเลย แถมไอ้ Longbow คือยิงช่วงแขนล่างก็คือนัดเดียวไม่ตายด้วย แต่สิ่งที่นำกว่าชาวบ้านเขาเลยของปืนนี้ก็คือเรื่อง Bullet Velo ที่ไวที่สุดในบรรดา sniper ทุกปืนของ Modern Warfare 3 และนำ KV Inhibitor เพราะตอนแรกที่ปืนนี้ยังไม่เข้ามา KV Inhibitor เป็นปืนที่ sniper Bullet Velo ไวที่สุด เรื่อง Mobility กับ Handling ปืนนี้ก็ไม่เท่าไหร่กลางๆ แต่จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ปืนนี้มันอาจจะเป็นข้อเสียของใครที่เพิ่งเก็บเวลก็คือกล้องเริ่มต้นของมันค่อนข้างที่จะซูมลึกอยู่ระดับหนึ่งเอาล่ะ sniper ก็เหมือนเดิมเซตเน้น quick scope แล้วก็เซตเน้นซุ่มยิงไปลาย Interstellar ตีบวก แล้วก็นาโกสเสริมดวง เสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยหาห้องเล่นกันดีกว่า Let's go โอ้โห Scrap Yard สวยโลนที่ตรงนี้นี่แหละเหมาะกับ sniper มากๆ 3 2 1 Hard point อ่ะ เดี๋ยว test fire rate ของปืนนี้กัน แล้วดูกล้องปืนนี้นะ อันนี้ระยะเท่าไหร่วะเนี่ย 19 ตีไป 20 เมตรแล้วกันลึบโอ้โห กับลึกระดับหนึ่งนะฮะ test fire rate ของปืนนี้ แน่นอนว่าทั้งเซต quick scope และเซตเน้นซุ่มยิง ผมเอามาใส่ไอ้โบแน่นอน <laughs> ไม่ต้องสืบเลย ที่ซุ่มยิงที่ซุ่มยิงตรงนี้แหละ นี่ one shot one kill 73 เมตรโหเมื่อกี้เห็น challenge ป่ะ แค่กล้องเริ่มต้นมันก็คูณ 8 แล้วอ่ะ <laughs> นี่ ไม่โดนได้ไงวะ โดนไปดีเฮ้ยเดี๋ยวไม่รอด อุ้ยอุ้ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้โหดิวชาร์จ แล้วใครมันตั้งไอ้ deploy ตรงนี้วะ เล่น sniper ใจต้องนิ่งนะน้องๆ นี่บัตรเต้ไป วัยรุ่น เนี่ย80 เมตรก็ยังนัดเดียวตายตะกี้น่าจะยิงโดนแขนด้วยนั่นน่ะมาใช้เพปโล โอ้ยมันเอาแล้วว้าจบกัน โอ้หลังเข้าอีก นี่ quick scope quick scope ว้าวไป3นัดนัดที่4ต้องโดนแล้วล่ะ เฮ้ยมันมีดมันมีดมันมีดไอ้หนุ่มเกือบตายเพื่อน ว้าวนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายไม่โดนหลบก่อนจุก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 อุ้ยจุกมาโอ้โหลืมไปว่ามันประตูมันเปิด <laughs> หน้าสั่นไปนิดนึง ช็อตบนคิว อุ้ยว้าว หัวแตกไปก่อนวัยรุ่น เอา จบแล้ว นะกดไป28ตัวมาแต่งแบบเน้น quick scope กัน quick scope quick scope อ่ะอันนี้บอกก่อนเลยว่าเหตุผลที่ไม่ตัดบาเรลออกไปไหนว่าตัวที่มันเพิ่ม Aim Down Sight Speed นี่ตัวนี้ Handler LKP Short Barrel ที่ไม่ตัดบาเรลเพราะอย่างเดียวเลย Flinch Resistance มันลดไปตั้ง 30% ซึ่งโคตรเยอะ <laughs> ตอนที่ลองพวกของแต่งอยู่แล้วลองใส่ตัวเนี้ย หน้าโคตรสั่นเวลาโดนยิงผมเลยไม่ตัดบาเรลไม่เอาตัวนี้เลยแล้วก็ไปลงกันอย่างอื่นแทนอย่างแรกเลเซอร์ผมใส่ผิดไปมันต้องเป็นตัวนี้ FSSO Levi เจ้าเก่าเหมือนเดิมเอา Handling มาแล้วก็ Aiming Stability ที่เสียก็ศัตรูเห็นเลเซอร์เราตอนเล็งอย่างที่2ก็ Optic ตัวนี้ XRK Stalker Factory Iron Sight เอา Iron Sight เดิมๆมันมาเลยที่ได้ก็ Aim Down Sight Speed แล้วก็ Aim Walking Movement Speed อย่างที่3 Stock ก็เป็น No Stock นะตัดพันท้ายออกไปที่ได้ก็ได้พวก Mobility กับ Handling โดยรวมมาเลยส่วนที่เสียเนี่ยเสียพวก Recoil Control นะฮะแล้วก็ Flinch Resistance หน่อยหนึ่งอย่างที่ 4 คือต้องใส่เลยเพราะไม่งั้นมันชักกระสุนช้ามาก Bolt นะฮะ XRK Stalker Light Bolt เอา Rechambering Speed มาที่เสียก็ Rechambering Accuracy อย่างสุดท้าย Rear Grip ก็เป็นตัวนี้ XRK Stalker Factory Grip ที่ได้ก็พวก Handling ส่วนที่เสียก็พวกเรื่อง Recoil มาดูคีย์หลักของเซตนี้กันได้ Mobility มาเลยนะฮะแล้วก็ Handling ได้โคตรเยอะ Fire Rate ด้วยเวลาชักกระสุนส่วนที่เสียก็ Recoil Control แต่เอาจริงเราเล่นแบบ Quick Scope อะเราไม่ได้แบบเล็งค้าง พอยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็ออก Accuracy นี่คือเสีย Flinch Resistance ไป 11% คือโดนยิงอาจจะหน้าสั่นกว่าแบบไม่แต่งหน่อยนึง แต่ถ้าเอาไอตัวบาเรลที่ผมบอกว่ามันหัก Flinch Resistance ไปเยอะ อันนั้นคือโดนยิงแล้วหน้าสั่นมากเลยนะเว้ย แทบจะ Quick Scope ไม่ได้เลยอะใส่เสริมดวงหน่อยเอา Interstellar ตีบวก หน้าโกดเสริมดวง นี่ Hardpoint Dome map สุดที่รัก แล้ว Iron Sight มันอ่ะ มันทำให้ผมนึกถึง Ballista ใน Black Ops 2 เลยเว้ย ใครเคยเล่นบ้าง ใครเคยเล่นบ้าง ไอ้ sniper ที่มันมี Iron Sight อย่างเงี้ย test fire rate หลังจากใส่ไอ้ Bolt ที่เพิ่ม Rechambering Speed โอ้โห ใส่แล้วชื่นใจขึ้นมาหน่อย <laughs> ส่วนอันนี้ Aim Down Sight ฟึบ ฟึบ เอาจริงมันก็ยังช้านะ แต่ถ้าใครไม่สนเรื่อง flinch resistance อ่ะ ก็ไปตัดบาเรลออกก็ได้ แต่ระวังนะ โดนยิงอ่ะ หน้าสั่นโคตรๆเลย เล็งแทบไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าตัดบาเรลออกไปอ่ะ ไม่มานะ อุ้ย มีตั้ง claymore ด้วย เอ้ย เบรกทันด้วยว่ะ อ้าวจะไปป่ะ เอ้ย อ๋อซื้อเพื่อนมันใส่ perk โอ้ อดหนุกเลยอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้ มันตามมาถึงที่เลย นี่ ไม่ต้องเล่น ฟังไว้ดี อุ้ย สแนปโหดๆนะครับน้องๆ ไม่ต้องเล่นวิลสัน ไม่ต้องเล่น เฮือ อุ้ยมันนู่นนะ อุ้ย นี่ อุ้ย ไม่โดนอีก อุ้ย เข้าหัวไปก่อนวัยรุ่น ข้างหน้า ข้างหน้า มันเอา Longbow มาต้องกระโดดสิ่งสู้มัน ก็สู้ไม่ได้ <laughs> คือปืนเนี่ย ถึง overall มันจะดีที่สุด แต่ยังไงมันก็มีบางอย่างที่อาจจะแพ้อยู่ดี อย่างเช่น Longbow นี่แหละ ระยะใกล้ และยิ่งถ้า Longbow ใส่ jack aftermarket part อ่ะ อันนั้นโคตรโคตร overpower อ่ะ อุ้ย triple kill มีข้างหน้าก็มีไอ้นุ่ม ไอ้นุ่ม โอ้โห หนึ่งตัว สองตัว หลังเข้าอีก อุ้ย โดนขาไม่ตาย แต่เนี่ย โดนตัวแน่นอน ถ้านัดเดียวอ่ะ เฮ้ย ใครมันมาซนอะไรตรงนี้ ซน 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 ไม่โดนอีก หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไอ้นี่ใคร โอ้ ยังเหลือ ยังลงเหลือ โอ้ เอาจริงๆถ้าเน้น quick scope อะปืนอื่นยังมีภาษีกว่านะฮะแต่สำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆอะปืนเนี่ย ก็แล้วแต่สุดท้ายสำหรับเซตเน้นซุ่มยิงของแต่งมีแค่ตัว bolt ที่เหมือนกับเซตแรกอย่างแรก muzzle เป็นตัวนี้ VT7 Spirit Fire Suppressor XL ที่ได้เนี่ยก็พวก Damage Range โดยรวม มี Recoil Control เข้ามาช่วยหน่อย แล้วก็ยิงแล้วศัตรูไม่เห็นเรดาร์เราใน minimap ส่วนที่เสียก็ Aim Down Sight Speed Sprint to Fire แล้วก็ Aim Walking Steadiness อย่างที่ 2 Ammunition ก็เป็นตัวนี้.50 Cal High Velocity ที่ได้ก็ Bullet Velo แต่เสียก็ Damage Range เอาจริงอะเสีย Damage Range ไปแต่ว่าหลังจาก 47 เมตรอะ ช่วงอกขึ้นไปก็ยังยิงนัดเดียวตายอยู่ดี อย่างที่ 3 ก็ Barrel เป็นตัวนี้ XRK Stalker Factory Barrel ที่ได้ก็ได้พวก Recoil มา แล้วก็ Flinch Resistance ด้วย ส่วนที่เสียก็ Aim Down Sight Speed อย่างสุดท้ายนะฮะ Optic อันนี้คือน่าจะเน้นซุ่มยิงล้วนๆเลย Raptor FVM 40 ที่ได้เนี่ยก็เอากล้องมาเลยคูณ 13 มา แล้วก็ที่คำนวณ Bullet Drop ด้วย มันเป็นกล้องจากไอ้นี่ Victus XMR นะฮะถ้าใครที่เคยปลดล็อกมา ที่เสียน่ะก็ Aim Down Sight Speed Aim Walking Movement Speed และศัตรูเห็นแสงจากกล้องเราอ่ะกว้างมาก แต่ถ้ามันเห็นระยะไกลๆอ่ะมันก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยมาดู key หลักของเซตนี้ที่ได้เนี่ยก็คือได้ Bullet Velo มาเลย จากเดิมมัน 860 เมตรต่อวินาที อันนี้เพิ่มมาเป็น 1,109 Recoil Control ก็เอามาด้วย เพราะว่าเวลายิงระยะไกลเป้ามันจะได้ดีดน้อยลง ส่วน Flinch Resistance ก็ด้วยเหมือนกัน ที่เสียก็ Handling อย่าง Aim Down Sight Speed แล้วก็ Sprint to Fire Speed ใส่ Interstellar กับหน้า Ghost เสริมดวงเฮงๆ หา Invasion ไม่ก็กาวอลนี่แหละ มาฮะ Invasion Aim Down Sight เซตนี้ เอาจริงก็ช้าแบบไม่แต่งหน่อยนึงนะจองบ้านหลังนี้ก็ได้ อย่าได้มีใครมายุ่งนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวใครวะตะกี้ นี่ มาคารอฟ ลองช็อตไป 54 เมตร นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ตรงเครน ตรงรถเครน พอจะมีจุดแคมป์ได้ละ เอ้ย เดี๋ยว อุ้ย เดินเข้ามาหาเป้าพอดี อุ้ย เขาหัวไป อู้ 200 เมตร ไอเนี่ย คนแน่ๆ คือโอ้ เจวลิน <laughs> วิว บึ้ม อะไรไม่ต้องขี่ <laughs> เดี๋ยวนะ รอก่อนแหมเนียนเนียนเนียน นี่ขึ้นมาทำไมไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น เฮ้ยกล่องกระสุนไอ้นุ่ม ไอ้นี่ก็ไม่ใช่เพื่อน นี่ นี่ดิ นอนแน่นิ่งไปหนึ่ง โอ้โห finishing move แล้วปล่อยมันมาได้ไงวันนี้ เห็นละเห็นละไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เอา อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะอ๋อ อยู่บ้านข้างล่างด้านขวาโอเค นี่ไง บ้านหลังนี้ อุ้ยโดนโดนโดน อยู่นิ่งๆดี เอา โอ้โหหมดเวลาก่อน แล้วมันไม่บอกด้วยว่าค่าไปเท่าไหร่เนี่ยเอาล่ะ XRK Stalker นะฮะหรือ CDX-50 เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นสไนที่มันไม่ได้มีอะไรที่มันเกินไปหรือว่าขาดไปแต่ปืนมันออกไปทางเน้นซุ่มยิงมากกว่า ถ้าจะเน้นสาย quick scope แนะนำไปพวก Longbow หรือไม่ก็ KV Inhibitor ดีกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าปืนนี้ไอ้พวก Aim Down Sight Speed กับ Mobility มันจะไม่ดีนะมันก็กลางๆอ่ะพอเล่นได้แต่อย่างดีที่โซน One Shot One Kill อ่ะเริ่มต้นมามันยิงตัวนัดเดียวตายถึง 47 เมตรแต่พอหลังเลย 47 เมตรมันก็ยิงอกขึ้นไปถึงจะนัดเดียวตายถึงเรื่อง One Shot Kill Zone มันอาจจะสู้ KATT AMR ไว้ได้แต่พอมาดูรวมๆแล้วอ่ะบางอย่างอาจจะสู้ KATT AMR ได้หน่อยหนึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันกับปืน BP 50 นะฮะปืน AR Season 2 นะฮะ คลิปนี้นะไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark